พบวิธีการทำซาลาเปาแบบต่อหน้าต่อตาแบบนี้ครั้งแรกในรายการถึงพริกถึงขิงผมบอกว่าต้องตัดอย่างนี้ก่อนนะครับโอ้ยดูความนุ่มครับดูความนุ่มมันเป็นแป้งที่นุ่มมากฮะที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่การทำโรตีท่านผู้ชมครับโอ้ยให้ใช่ไม่ใช่น้อยนั่นน่ะ
เยอะไปลูกเอาออกนิด
อย่าเจ๊ง
อุ้ยจีบสวยด้วย
เนี่ยสวยไหมนะคะ
สวยมาก
กลิ่นหอมน้ำมันงากลิ่นหอมน้ำมันงา
โอ้ย โอ้ย หืมหืมหอมอร่อยมากเลย
เด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สิ่งแรกการต่อยอดเมื่อกี้เราได้หมูหมูสับหมูหมักหมูบดหมูนวดจนนุ่มเป็นขนมจีบอร่อยมาต่อยอดกัน
ครับ
เป็น
ซาลาเปาไส้หมูสับ
ผสมซอสหมูแดงครับผม
ซาลาเปา ซาลาเปาไส้ปกติซาลาเปามีกี่ไส้
มีห้าไส้ครับผม
มีห้าไส้มีไส้อะไรบ้างไส้อั่วไส้กรอกไส้ไม่ใช่เลยไม่มี
หมู ไม่ใช่หมูแดง
หมูแดง
หมูสับไส้ครีม ไส้ถั่วดำไส้เผือก
ไส้เผือก
ห้าไส้
ห้าไส้ครับ
อ่าวันนี้ให้เห็นก่อนเดี๋ยวให้ดูแต่วันนี้มีอยู่สี่ไส้นะ
อ่า วันนี้มีมีสี่ไส้
ให้ดูให้ดูก่อนก่อนนี่นี่นี่อ่า ให้ดูอันนี้นะฮะอันนี้หมู
หมูแดง
หมูแดงหมูสับจุดๆนี้
สับ
ใช่ค่ะไส้ครีม
ครับ
ไส้ครีมและอันนี้ไส้
ถั่วดำ
ถั่วดำครับ
ถั่วดำไส้เผือกวันนี้ไม่มี
ครับวันนี้หมดครับ
อ่า ปุ๊บขออนุญาตอย่างนี้เลยแป้งนุ่มมาก
ไม่โดนลมนะคะ
นี่ขนาดโดนลมแล้วเนี่ยหมายถึงผมอะโดนลมอยู่นะ
ใช่ค่ะ
<laughs> นุ่มนุ่มโอ้นี่ไส้ครีมนะเห็นนี่ครีมเป็นก้อนนี่นะ อันนี้ไส้หมูไส้หมูสับ
หมูสับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ไส้หมูสับไส้เป็นอย่างนี้นี่อันนี้นะฮะอ่าอันนี้เป็นไส้หมูแดงโอ้สีสวยมากซอสอืมน่ากิน
หมูแดงครับผม อ่า
อ่าอันนี้ไส้ถั่วดำจะมีความโหบางมากครับดูไส้ดิ
นี่ถั่วดำ
โหยนุ่มมากน่ากัดมากเอาละดูทุกอย่างแล้ว วันนี้ทำไส้อะไร
ไส้หมูสับซอสหมูแดง
อ๋อเป็นการผสมผสานครับท่านผู้ชมครับระหว่างไส้หมูสับ
ครับ
แต่เอาซอสหมูแดงไปใส่
ซอสหมูแดงผสม
ผสมเลย
เปลี่ยนรสชาติ
ใช่ค่ะ
ไม่มีขาย
ไม่มีขาย
ทำให้กินวันนี้ดูโอเคงั้นลุยเลยจบ
ครับ
อ่าฮะเริ่มต้นทำจากอะไรก่อน
เปลี่ยนรสชาติ
เปลี่ยนรสชาติเปลี่ยนเป็น
ให้รสจัดขึ้นมาเนี่ยก็คือ
อ๋อ
เกลือครับผม
อ่าฮะใส่ลงไป
น้ำตาลครับ
ลงไปเลยครับ
ครับผมพริกไทยนิดนึงครับผมเพิ่มความเผ็ดเติมน้ำเพิ่มความนุ่มขึ้นมาอีกครับผม
อ่านี่ไทยนิดนึง อ๋อต้องมีการเพิ่มน้ำอีก
ครับคลุกน้ำให้เข้ากันก่อน
แปลว่าน้ำมันจะดูดเข้าไปอีกทำแบบ
ครับ
เนื้อมันก็จะคืนตัวจะนุ่มฟูขึ้นอีก
มันก็มันจะเป็นฉ่ำนิดนึง
ฉ่ำนิดนึงอ๋อจะไม่เหมือนไส้ขนมจีบนะครับ
ครับ ครับซอสครับผม
อันนี้เป็นซอสแดง
ครับซอสแดง
ซอสแดงนี่มันทำจากอะไรบ้างครับ
อ่าเป็นซอสน้ำหมูแดงนะครับผม
น้ำหมูแดงที่ผสม
ตัวที่เป็นซอสของตัวขนมซาลาเปาไส้หมูแดง
หมัก
ครับผม
ใช่ค่ะ
ซอสหมูแดงประกอบด้วยอะไรครับพี่นี่หมูกระเด็นแล้วครับ
ซีอิ๊วหวานซีอิ๊วขาวครับผม
ซีอิ๊วขาว
น้ำตาลทราย
น้ำตาลทราย
พริกไทย
พริกไทย
ผงพะโล้
โอ้ผงพะโล้
สำคัญคือแป้งข้าวโพด
ครับ
แป้งข้าวโพดหกอย่าง
ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องตีให้มันข้น
นี้ อ๋อตีให้มันเหนียว
ใช่ค่ะเราจะเริ่มแดงแล้วค่ะ
โอ้ครับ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  อ๋
หมูก็จะเปลี่ยนสีออกมา
ตี
อ
มันก็จะเหนียวนุ่ม
ครับจาก จากสีขาวเมื่อกี้ก็จะออกเป็นเปลี่ยนแบบมันมีรสชาติ
อ่า
อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้ว
ขึ้นมาอีก ครับ
ปรุงรสเลย
น้ำมันงาครับผม
น้ำมันงาใส่น้ำมันงาให้หอมด้วยนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
น้ำมันงาช่วยให้นุ่มด้วยไหมครับ
นุ่มๆกินนุ่มๆครับ
อืม ละมุนละมุนครับ
ละมุนละมุนครับผมดมได้เลยครับ
ที่ ทิ้งแป้ง
ดมได้เลย
ครับ
กลิ่น
เฮ้ย กลิ่นน้ำมันงาเตะจมูกอย่างนี้เลยครับโอเคครับผมครับ
ครับ
สุดยอดเอาละครับ
ประตู
ต่อไปก็แป้งไปเลยครับ
ต่อไปอันนี้คือลงแป้งครับ
ครับ
ใช่ค่ะแป้งตีแป้ง
อ๋อทำแป้งทำแป้ง อันนั้นแช่เย็นเก็บไว้ก่อนพักไว้ก่อนนะฮะ
ครับ
เต้งยกที่สองครับเรื่องของแป้งซาลาเปา
ครับ ครับแป้งสาลีครับผม
แป้งสาลี
แป้งสาลี
ครับ เกลือนิดนึงครับผม
ได้เลยพี่ตามสบายเลยครับดูท่าหยอดนะฮะท่าหยอดเกลืออยู่
ครับ
อันนี้จะท่าท่าท่ากุ๊กกุ๊กกุ๊ก โอเคฮะ
อ่าโคครับผม
ซาลาเปานี่มันจะคล้ายๆกับขนมปังเนาะมันก็ต้องมียีสต์มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับมีคล้ายกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
นิดนึงครับผมน้ำตาลครับผม
ครับน้ำตาล จะสังเกตครับพี่เขาผสมแยกกันนะฮะ
ครับ ยีสต์ครับผม
น้ำตาลกับยีสต์ไปก่อนนะครับอันนี้ความรู้ดีมากนะครับท่านผู้ชมครับไม่เอาเกลือผสมกับยีสต์นะฮะเกลือยีสต์โดนกันตายนะครับ
ครับ ตายครับ <laughs> รอดยากครับผม
อ่า เราเนี่ยแหละครับตายครับ เค็มมะ ล้อเล่นนะแต่ว่ายีสต์มันค่อนข้างจะบอบบางเนาะ
ครับ
เรื่องการทำขนมเนี่ยต้องบอกเลยครับว่ามันต้องใช้ตาชั่งมันต้องพิเศษครับมันต้องพอดีมันต้องตวงจริงๆครับ
ครับต้องเสี่ยงแบบ ตรงเลยครับผม
ต้องตรงจริงๆนะอันนี้เราจะไม่ยุ่งกับเขานะครับปล่อยเขาตวงเขาไปนะครับเป็นสูตรเฉพาะของเขาเราจะไม่ยุ่งนะครับ
ได้ครับผม
ไม่ยุ่งเลยครับ ไม่ยุ่ง
อ่ะ <laughs> ได้แล้วครับ
เอาละครับพร้อมแล้วครับไปแล้วครับไปต่อครับ
ไปต่อเลยนะครับ
ครับ
เทน้ำลงเลยครับ
อ่า ต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนครับเพื่อให้ยีสต์ตื่น
รอให้ยีสต์ขึ้นครับผม
ยีสต์ขึ้นนะ
ครับ
ขึ้นไปไหนครับ
ขึ้นมาขอบขอบนะครับ
<laughs> ซึ่งใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีได้ไหม
อ่า ก็ ห้านาทีครับ
สิบ ห้านาที
ห้านาทีถึงสิบนาทีเต็มที่
ด้วยอุณหภูมิแบบนี้นะฮะอาจจะขึ้นเร็วเนาะ
ครับ ก็คือเราก็ต้องคนเอาน้ำตาลให้มันละลาย
อ่าก็ทิ้งไว้ก่อนนะตอนนี้เป็นเรื่องของการทิ้งให้ยีสต์มันขึ้นนะฮะ
ครับ
ขอพี่ก็บอกขอห้านาที ยีสต์ขึ้นแล้ว
ครับผมขึ้นแล้ว
อ่าขึ้น
อ่าผสมแป้งลงไปกับ
ผสม
อ่ายีสต์ผสมกับแป้งครับผม
อ๋อใส่ยีสต์ลงไปเลยนะครับท่านผู้ชมกับผมได้พบวิธีการทำซาลาเปาแบบต่อหน้าต่อตาแบบนี้ครั้งแรกในรายการถึงพริกถึงขิงเราถ่ายกันมาสิบกว่าปีนี่เป็นเทปแรกนะครับที่ทำให้เห็นตรงหน้าเลยแบบนี้เลย
ครับ
ดีใจไหม ผมว่าดีใจ สุดยอดสุดยอดจะเห็นว่ายีสต์ฟูดีเหลือเกินครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ผสม
พี่เชื่อว่าคุณตั๊กต้องทำได้
โอ้ยไม่ได้หรอกครับเมียไม่ให้ทำเมียไม่ให้ทำ ค่อยๆตะล่อมไปเลยนะฮะ
ครับ
อันนี้แบบว่าทำให้ดูแบบว่าไม่ปิดบังกันเลยนะครับเห็นเห็นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ใส่
ครับ ใส่หม้อเลยครับ
โอ้ ต้องไปนวดไหมครับอันนี้
ครับ
นวดนานไหมครับ
ห้านาทีได้ครับผม
ห้านาทีนะครับ
ครับ
ฮะส่วนใหญ่เหรอปกตินวดสองชั่วโมงนวดอะไรฮะ <laughs> เอาแล้วครับใส่เครื่องนวด ไปแล้วครับ
ตีเลยครับผม
ตีเลยครับ ห้านาที มีแป้งสองส่วนฮะ
ครับ
มีแป้งนวดอันนี้แป้งข้างนอก
ครับอันนี้แป้งยีสต์ครับผม
แป้งยีสต์
ครับ พอตีแป้งได้ประมาณนี้ก็หยุดไว้ก่อนครับผม
ครับทิ้งไว้ก่อน
ครับ
ให้เขานอนพักเล่นๆไปก่อนนะระหว่างการนวดครั้งนี้
ครับ ให้นอนเล่นแป๊บหนึ่งครับผม
ที่เหลือไว้ทำแป้งอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
โหเรามีแป้งสองส่วนท่านผู้ชม แป้งสองส่วน
ผงฟูเลยครับ
ยังคงเป็นแป้งตัวเดิม
ครับตัวเดิมครับผม
แต่อันนี้ใช้ผงฟูนะครับ
ครับคลุกให้
ไม่ใช่ยีสต์ครับ
คลุกให้เข้ากันนิดนึงครับน้ำมันลงเลยครับ
ลงน้ำ
ครับ
ที่เป็นน้ำมัน
ครับ
อันนี้คือน้ำมันอะไรครับ
น้ำมันพืชครับผม
น้ำมันพืชนะครับใส่ลงไป
ครับ
นวดเลย
บ้านๆเลยครับ
อ่าอันนี้เป็นส่วนที่สองทำไมต้องมีสองส่วนครับ
ยีสต์กับผงฟูนี่จะรวมกันไม่ค่อยได้ครับถ้าแห้งๆครับยีสต์ตายหมดครับ
ยีสต์ตายอ้าวแล้วให้มันเป็นทำไม
ยีสต์ตายไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับจะไม่ขึ้นเลยครับผม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็แปลว่าต้องให้มันขึ้นทั้งคู่
แป้งได้
ทั้งน้ำมันก็เข้าเข้ากันไม่ได้เลย
ใช่ น้ำมันก็เข้ากับตรงนั้นไม่ได้
ยีสต์ไม่ได้อีกเหมือนกัน
ไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
เนี่ยแหละเคล็ดลับจัดให้เต็มที่
เออ จัดให้ไปบอกมันทำไมค้าขายไม่ได้เลย
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะได้มีคู่แข่ง
อันนั้นแน่
ไม่ต้องเหนื่อยมากลงเลยครับผม
ท้าทาย ลงไปแล้วนะฮะอ๋อสุดท้ายมันลงเอยด้วยกันอยู่ดี
ครับ
ใช่ค่ะ
นะแต่ก่อนจะมาลงเอยกันต้องมีวิธีการมาก่อน
ครับ
ใช่ไหมฮะ โอเคครับแล้วนวดต่อใช่ไหมครับ
ครับผม
อันนี้แค่ให้เข้ากันเฉย
ต้องต้องดูแป้งว่า
ๆดูแป้งเลยฮะ
ครับผม
แต่ต้องให้มันเหนียวเข้ากันเลยถูกไหมฮะ
ครับ
เรียบร้อยครับ
<laughs> โหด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 
แม่อุ้มมาแบบ สุดยอดฮะดูเนียนนุ่มมากกลมสวยมากเลยนะ
นี่ก็ไล่ลม
ดูดูดูโอ้โหนี่ครับต้องไล่ลมแบบนี้เนาะ
ครับผม
ต้องรูปล้อชอบนี่เขาบอกว่าเหมือนกำลังภายในนะ โอ้โหนี่แม่นะมันนะ
ปิดไว้แป๊บหนึ่งครับผม
อันนี้คือปิดไม่ให้อากาศเข้าหรือไงฮะ
ครับ ให้ให้ถ้าเป็นถุงพลาสติกนี่มันจะมันจะขึ้นเร็วเพราะ
มันจะพักให้ขึ้น
อ๋อ
ว่ามันมันร้อน
เหมือน
ให้มันร้อน
อบอบความร้อน
มันจะขึ้นกี่เท่าครับเยอะอยู่
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะอยู่ไม่รู้กี่เท่าแหละแต่ว่าเราทิ้งไว้กี่นาทีประมาณ
ประมาณ
งั้นเราปล่อยให้มันขึ้นก่อน
ห้านาทีสิบนาที
ใช่ เอาละครับมาถึงขั้นตอนต่อมาอันนี้ขึ้นได้ประมาณกี่เท่าเนี่ย
สองเท่าแล้วครับผม
ผมไม่อยากรู้ว่ายีสต์มันทำให้พองได้ขนาดนี้นะ
ครับ
<laughs> โอเคครับทำยังไงต่อครับ
เราก็จะมาแบ่งแป้งเพื่อห่อครับผม
ห่อเลยอ่า
ครับจับเลยนะครับผม
เดี๋ยวบอกว่าต้องตัดอย่างนี้ก่อนนะครับ โอ้ยดูความนุ่มครับดูความนุ่มมันเป็นแป้งที่นุ่มมากฮะ
ไล่ลมนิดนึงครับผม
ไล่ลมนะฮะ
ครับ
โอ้โหดูมือครับดูมือครับนี่นี่โอ้โห ล้างมือแล้วนะฮะอันนี้ยังยันนะฮะเราล้างมือตลอดนะฮะ อ่าสำคัญคือล้างเมื่อวาน
ล้างบ่อย ล้าง ล้างแล้วครับล้างแล้วล้างเมื่อวานนี้ครับ
อันนี้สังเกตว่ามีสมาชิกเพิ่มมาหนึ่งคนนะฮะอยู่ข้างหลังนะน้องพันธุ์ นี่มีช่างน้ำหนักนะฮะสังเกตนะครับจะเป็นช่างตวงไว้ทุกก้อนโดยประมาณ
ครับ
อยู่ที่ประมาณสักสามสิบสี่ สามสิบห้ากรัมประมาณนี้นะฮะ
ครับ
แล้วมือเขานิ่งมากนะครับนี่ดูฮะผมแอบยืนดูเนาะไกลๆเห็นว่ามือนิ่งมากนะฮะอยู่ที่ประมาณสามสี่ สามห้าประมาณนี้หมดเลยนะฮะ
เอาช้อน
ต้องใช้ไม้คลึง
ครับ
ที่เห็นอยู่นี่เป็นไม้คลึงนะ
ครับ
โอ้นี่พ่อคลึงนำไว้ก่อนนะฮะ ที่เห็นอยู่นี่ไม่ใช่การทำโรตีท่านผู้ชมครับ โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้อยนั่นน่ะ
เยอะไปลูกเอาออกนิด
อย่าเจ๊ง
ช้อนเดียวพอครับ
อ๋อช้อนเดียวช้อนเดียว
ครับ
อ่า
ประมาณนี้ครับผม
เอาห่อเลยอ๋อห่ออย่างนี้นะนี่ โอ้ต้องจีบอย่างนี้เลยเหรอครับ
ครับ
อ๋อ นี่หูนี่จีบแบบว่า จีบแบบฮ่องกงเลยนะ อุ้ยจีบสวยด้วย
แน่สวยไหมนะคะ
สวยสวยมาก สวยมาก
กระดาษ
หมายถึงน้องพันธุ์นะฮะสวยมากแบมือเลย
กระดาษ
สวยมาก
ใส่กระดาษ
กระดาษหรือกระดาษกระดาษโอเคสวยมากครับปั้นต่อเลยครับสุดมากสุดสุดสุด
เกลือ
ระหว่างที่ปั้นกันอยู่ตรงนี้เราต้องวางใส่ซึ้งไว้
ใช่ค่ะ พักแป้งพัก
พักให้มันขึ้นอีกเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ ให้มันขึ้นอีก
มันจะขึ้นฟูขึ้นอีกฟูขึ้นอีก
อีกสามสิบนาที
โอ้โหอีกสามสิบนาที
ต้องรอพักนึงให้มันฟูขึ้น
แล้วดูดิถ้าพักซึ้งอย่างเงี้ย พักไปเรื่อยพักไปเรื่อยพักไปเรื่อยสูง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 ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
ที่เสร็จแล้วมีไหมอ่ะ
มี
โอเคเอา <laughs> ขอดูที่เสร็จแล้วดีกว่าครับไปตรงไหนฮะ
เออ มีไง
อ่า
นึ่งเสร็จแล้ว
อ่าอันนี้คือที่นึ่งเสร็จแล้ว
ใช่ค่ะ
โอเคครับนี่อันนี้บอกว่านึ่งนานแล้วก็จริง บอกว่าความเจ๋งของเขาคือแป้งที่นุ่มครับ อ่าฉีกให้ดูอย่างนี้นะครับดูแป้งโอ้โหดูไส้ซะก่อนครับอันนี้ตกลูกละเท่าไหร่ฮะ
สิบบาทค่ะ
สิบบาท หอม
เราจะไม่มีกลิ่นแอมโมเนียกลิ่นอะไรใช่ค่ะ
ไม่มีแอมโมเนียใช่
ไม่ เราไม่ได้ใช้
อืมอืมอันนี้หอมครับแล้วนุ่มดูไส้ครับนี่
ลองชิมไส้
โอ้เนี่ย อันนี้ไส้หมูสับ
ใช่ค่ะ ไส้หมูสับ
หอมครับคุณผู้ชม
น้ำหมูแดง
ไส้หมูสับน้ำหมูแดง
ใช่ค่ะ
อันนี้นะครับ สีสวยมาก อันนี้หอมน้ำมันงา
ใช่ค่ะ กลิ่นหอมน้ำมันงา
โหยโหย
กลิ่นหอมน้ำมันงา
หืมหืมหอมอร่อยมากเลยนี่พูดเล่นนั้นเนี่ยอร่อยมากเลย
พูดเล่นนะ
พูดเล่นเหรอ
<laughs>
เขาพูดเล่นแต่ผมพูดจริงนะ
ที่
นุ่มหอมเข้ากับแป้งไม่มีคำว่าผิดหวังถ้าซื้อวันนี้เอาไปเก็บได้กี่วัน
ถ้าอยู่ในตู้เย็นนะมันอยู่ได้ สามสี่ วัน อยากทานก็ค่อยเอามาอุ่น เปิดไฟอ่อนๆนึ่งในหม้อข้าวก็ได้ค่ะ
ควรจะอุ่นแบบนึ่งๆไว้หน่อย เปิดหม้อข้าวปุ๊บใส่เลย
ใช่ใส่ถุงแล้วใช่เลย
ง่ายอย่างนั้นเลย
อย่างนั้นแหละ
แต่ให้ให้ข้าวสุกก่อนนะ
<chuckles> ใช่
ให้เผื่อว่าโอ้โหน้ำเจิงเลย
ใช่ใช่ใช่
จะบอกว่าวันนี้ไม่ผิดหวังเลยมาเรื่องของขนมจีบขนมซาลาเปาอร่อยทุกอย่างขนมจีบซาลาเปากรุงศรีมาแล้วครับผมไม่นุ่มเท่าเขาอะ
ใช่ค่ะ เสียงเพราะมาก
เนี่ยยิ้มกิ่มอยู่นู่นนะฮะแอบภูมิใจอยู่นั่นนะฮะจีบใครให้ดูดีๆหน่อยจีบให้อร่อยต้องที่นี่
<chuckles> จีบซาลาเปากรุงศรี
นี่จีบซาลาเปากุ้งสีเบิ้ลโทรศัพท์
ศูนย์แปดหนึ่ง เจ็ดห้าสอง หกหนึ่งสี่สาม
จริงๆส่งต่างจังหวัดก็ได้ใช่ไหม
<chuckles> ได้ค่ะ
วันเดียวก็ถึงไม่มีเสีย
ก็ถ้า ไม่เสีย เราจะใช้ซีลอย่างดี
อืม ทั่วประเทศไทยรับรองให้เลยว่าถึงคุณแล้วไม่มีเสียครับรับรองนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าลืมนะครับวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรงครับออนไลน์ครับ Facebook ถึงพริกถึงขิงแนะนำติชมชอบใครรักใครคนไหนอร่อยอยากให้เราไปคุยด้วยบอกเลยไปแน่นอนครับของเราไม่มีเจ๋งไม่ไป นะของดีต้องแชร์แล้ววันนี้เราก็มาแชร์เรื่องของขนมจีบซาลาเปานี่นะบอกว่าคู่นี้เขาสุดยอดไม่ไกลจากกรุงเทพเจริญลาภห้าคลองแปดธัญบุรีไม่ผิดหวังแน่นอนครับทางไปนครนายกกลับจากนครนายกแวะหาเขาก่อนได้อร่อยจริงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับเราเจอกัน
เต็มอิ่มไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง